ก็สวัสดีครับ หลังจากที่คาบที่แล้วนะครับ เราจบไปในเรื่องของ การ เจริญเติบโตนะครับ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ วันนี้ก็ มาต่อในเรื่องของ การสืบพันธุ์ของสัตว์นะครับ ซึ่ง การสืบพันธุ์ของสัตว์เนี่ยนะครับ จะมีอยู่สองลักษณะนะครับ ก็คือ แบบอาศัยเพศนะครับ กับ ไม่อาศัยเพศนะครับ การสืบพันธุ์แบบอาศัยแบบอาศัยเพศนะครับ ก็จะพบส่วนใหญ่ในสัตว์ชั้นสูงนะครับ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ตั้งแต่ มนุษย์นะครับ แล้วก็สัตว์มีกระดูก สันหลังทุกชนิดเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีปลานะครับ สัตว์ปีกนะครับ สัตว์เดินน้ำสัตว์เดินบกนะครับเลื้อยคลานนะครับ เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ แล้วก็ สัตว์เหล่านี้ไม่ไม่สามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้นะครับ ก็คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยจะต้องมี องค์ประกอบสองส่วนก็คือสเปิร์มนะครับ สเปิร์มของเพศผู้แล้วก็ไข่ ของเพศเมียนะครับ สเปิร์มเนี่ยสร้างสร้างจากอัณฑะนะครับ อัณฑะของสัตว์เพศผู้นะครับ จะมีขนาดเล็กมากนะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับ มีอยู่สามส่วนด้วยกันก็คือส่วนหัวนะครับ หัวนะครับลำตัวนะครับ ลำตัวแล้วก็หางนะครับ เรามาดูองค์ประกอบนะครับ อองค์ประกอบตรงนี้ก็ มีอะไรบ้าง มีส่วนหัวนะครับ ลำ หรือว่า head นะครับ ส่วนลำตัวก็คือ mid mid piece นะครับ แล้วก็ ส่วนหางก็คือ tail นะครับ ส่วนหัวนะครับ ภายในเนี่ย ตรงนี้ก็จะ สเปิร์มเนี่ยก็เหมือนกับเซลล์หนึ่งเซลล์นะครับ จะมี นิวเคลียสอยู่นะครับ นิวเคลียสอยู่แล้วก็ ภายในเนี่ยภายในนิวเคลียสก็จะมีสารพันธุกรรมนะครับ สารพันธุกรรมหรือว่า ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ อยู่ภายในนะครับ ดี เอ็น เอ ภายในเนี่ยก็จะมีสารพันธุกรรมที่เป็น หนึ่ง เอ็น นะครับ หนึ่ง เอ็น ก็คือผ่านการ ผ่านกระบวนการ spermatogenesis นะครับ จน แบ่งนะครับ เหลือ หนึ่ง เอ็น ก็คือมีสารพันธุกรรมแค่ครึ่งเดียวนะครับ copy มาแค่ครึ่งเดียว แล้วก็มีไมโตคอนเดรียนะครับ ไมโตคอนเดรียส่วนนี้ก็เป็นพลังงานให้กับ ในการสะบัดหางนะครับของตัวอสุจิในการว่ายน้ำนะครับ ก็เหมือนกับโรงไฟฟ้าของ ของตัวสเปิร์มนะครับ ให้พลังงานนะครับ ต่อมาไข่นะครับ ไข่เนี่ยก็สร้างมาจากรังไข่นะครับของสัตว์เพศเมีย โดยทั่วไปมีลักษณะกลมนะครับ แตกต่างกันไปแล้วแต่สัตว์แต่ละชนิดนะครับ ตัวอย่างง่ายๆก็คือพวก ถ้านักเรียนเคยเห็น ตัวอย่างไข่ ไข่แดงก็คือส่วนที่เป็นนิวเคลียสนะครับ แล้วก็ พวกไข่ไก่ไข่เป็ดอันนี้ก็อันนี้ก็คือของเพศเมียนะครับ อ่ะ ต่อมามาดูการสืบพันธุ์แบบ แบบอาศัยเพศนะครับ ก็เป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่จะต้องมีเพศผู้เพศเมียนะครับผสมกันแล้วเกิดสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่เหมือนกับพ่อและแม่นะครับก็คือ อาจจะเหมือนพ่อก็ได้เหมือนแม่ก็ได้เพราะว่าได้พันธุกรรมมาคนละครึ่งกันนะครับแต่ การเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ก็แล้วแต่ว่ายีนตัวไหนจะแสดงแสดงออกมากกว่ากันนะครับ สัตว์ตัวผู้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เรียกว่าอสุจินะครับอันนี้อธิบายไปแล้วเรียกว่าไข่นะครับมาผสมกันนะครับจะเรียกจะเรียกว่า เกิดการ ปฏิสนธินะครับ fertilization นะครับเติบโตไปเป็นตัวใหม่นะครับทีนี้มาดู การปฏิสนธิบ้างนะครับการปฏิสนธิก็แบ่งเป็นปฏิสนธิภายนอกนะครับกับ ภายในนะครับ ภายนอกนะฮะ external fertilization นะครับหมายถึงว่าการที่ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิเนี่ยกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือไข่เนี่ยผสมกัน ภายนอกลำตัวนะครับภายนอกนอกร่างกายของตัวเมียนะครับ แล้วก็ ผสมกันแล้วก็จะฟักเป็นตัวต่อไปนะครับ ระหว่าง มีสัตว์ชนิดใดบ้างที่เกิดการปฏิสนธิภายนอกก็ได้แก่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรบ้างพวกกบนะครับเรียนไปแล้วนะพวกกบ คางคกอึ่งอ่างพวกนี้นะครับแล้วก็สัตว์น้ำ บางชนิดก็มีนะครับ พวกที่ปลาต่างๆที่ออกลูกเป็นไข่นะครับ ออกลูกเป็นไข่ทุกชนิดนะครับก็มีการปฏิสนธิภายนอกนะครับ ส่วนปลาที่มีการ ออกลูกเป็นตัวพวกนี้ก็ปฏิสนธิภายในนะครับอย่างเช่นพวกปลาสอดนะครับ มาดูกันบ้างการปฏิสนธิภายในนะครับ internal นะครับ internal fertilization นะครับ หมายถึงว่าการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือว่าอสุจิเนี่ยเข้าไปในเพศเมียแล้วก็เกิดการผสมพันธุ์กับไข่ภายในร่างกายของตัวเมียนะครับ ภายในร่างกายของตัวเมียนะนะครับ เมื่อเกิดการผสมก็จะเติบโตในร่างกายของตัวเมียนะครับทำให้ตัวเมียเนี่ยตั้งท้องนะครับ เมื่อครบกำหนดก็จะคลอดออกมานะครับเป็นลูกที่มีลักษณะเหมือนพ่อแม่นะครับ คล้ายๆพ่อแม่แล้วแต่ว่ามีขนาดเล็กกว่านะครับ ทีนี้ ตัวอสุจิของเพศผู้เนี่ย ที่ผสมกับเพศเมียได้เนี่ยก็ ภายในตัวเมียได้เนี่ยหรือว่าการปฏิสนธิภายในก็ได้แก่อะไรบ้างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เกือบทุกชนิดเลยนะครับ สัตว์ปีกนะครับสัตว์ปีกพวกนี้ก็ออกลูกเป็นไข่นะครับปฏิสนธิภายในเหมือนกันนะครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานมีอะไรบ้างงูนะครับ งูกิ้งก่านะครับอ่าพวกแมลง นะครับ พวกแมลงแล้วก็ ปลาที่ออกลูกเป็นตัวนะครับมีอะไรบ้างมีปลาเข็มปลาหางนกยูงปลาฉลามนะครับ ฉลามนะครับพวกนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ มาดูการสืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศบ้างนะครับ อาการสืบพันธุ์แบบแบบไม่อาศัยเพศนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ก็คือ อ่ามาดูความหมายก่อนนะครับ ก็คือ เป็นการสืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยการผสม พันธุ์ระหว่าง อสุจิและไข่นะครับ ก็คือไม่ต้องมีอสุจิไม่ต้องมีไข่กันนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือการงอกใหม่นะครับงานงอกใหม่ก็คือลำตัวที่ขาด ขาดออกจากกันเนี่ยสามารถ งอกเป็นตัวใหม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง ในในในนี้นะฮะพลานาเรียนะครับพลานาเรีย พลานาเรียเนี่ยโดน สมมติโดนตัดแบ่งครึ่งเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวใหม่ได้หนึ่งตัว ตัวนี้กลายเป็นตัวใหม่ได้หนึ่งตัว โดยที่ส่วนหัวก็จะงอกหางออกมา ส่วนหางก็จะงอกหัวออกมา อันนี้ก็กลายเป็นตัวใหม่ครับ ส่วนดาวทะเลนะครับ ถ้าเกิดเราตัดนะครับ ก็จะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะงอกมาใหม่นะครับ อีกครึ่งหนึ่งก็จะงอกตัวใหม่ออกมา ก็ได้เป็นตัวใหม่สองตัวนะครับ นี่เป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นการสืบพันธุ์แบบการงอกใหม่นะครับ ต่อมานะครับ การแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ การแบ่งเป็นสองส่วนก็คือมีอะไรบ้าง เจอไหนๆบ้างก็อย่างเช่น พวก ตัวนี้น่าจะรู้จักนะฮะ อะไรฮะ ยูกีน่าใช่ไหม อ่า ยูกีน่า ตัวนี้ยูกีน่านะ ยูกีน่าก็ มีการแบ่งจากหนึ่งเป็นสองนะครับ พวกอะไร ตัวนี้ก็อ่า พารามิเซียมใช่ไหมฮะ ลักษณะคล้ายรองเท้าอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะคล้ายรองเท้าอย่างเงี้ยก็เป็นพารามิเซียมนะครับ ก็แบ่งจากหนึ่งเป็นสองนะครับ อันนี้พวกสัตว์เซลล์เดียวนะฮะ ถ้าถ้าเป็นถ้าเราไปเรียนในในในเรื่องของพวกแบคทีเรียนะครับ ก็จะแบ่งจากหนึ่งเป็นสองเหมือนกันนะครับ ต่อมานะฮะ การแตกหน่อนะครับ การแตกหน่ออย่างพบในไหนบ้าง พบในพวก ไฮรานะครับ ตัวนี้ไฮรานะฮะ มีการแตกหน่อเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พวกปะการังนะครับ ฟองน้ำนะครับ พวกนี้ร่างกายจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ไฮรา ปะการัง แล้วก็ฟองน้ำเนี่ย ตัวคล้ายๆอ่า คล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวตัวเนี่ย เป็นตัวแล้วก็มีหนวดอยู่นะฮะ เป็นปะการังอ่า พวกปะการังเนี่ย จริงๆ ไอตัวที่เป็นแข็งๆนั่นนะไม่ใช่ เป็นโครงร่างนะครับ ของตัวปะการัง ตัวปะการังจะเล็กมากนะ อยู่ลักษณะคล้ายๆไฮดราเนี่ย อาศัยอยู่ใน พวกโครงร่างที่เป็นหินปูนนะครับ อันนี้คือตัวมันนะฮะ ก็ มีอาศัย สืบพันธุ์โดยการแตกหน่อนะครับ การแตกหน่อนะครับ ก็ มีคำถามนะครับเขาถามว่า นักเรียนคิดว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยมีการสืบพันธุ์แบบงอกใหม่ได้หรือไม่นะครับ ก็ตอบว่าไม่ได้นะครับ สัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ชั้นสูงนะครับ ซึ่ง สืบพันธุ์โดย อาศัยเพศนะครับ กระบวนการอา อาศัยเพศนะครับ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ย แบบอย่างเช่นการงอกใหม่เนี่ยนะครับ เป็น เป็นของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะครับ พวก พลานาเรียนะครับ หรือว่าพวกปลาดาวนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ ลองไม่ยากนะครับ ลองทบทวนดูนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ